สวัสดีครับคราวที่แล้วเราได้ดูคลิป พ่อลูกได้คุยกันครับวันนี้ ผมมีโอกาสมา สัมภาษณ์น้องสุดสดส่วนตัวเลย
สวัสดีค่ะ
ลุยจบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาละคราวแล้วได้คุยกับพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอได้คุยเสร็จได้ดูคลิปเนี่ย ตอนดูมันรู้สึกไงว่าเฮ้ยพ่อเคยสอนเราอย่างนี้มาก่อนไหมหรือ เราเข้าใจพ่อมากขึ้น
จริงๆก็ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาเคยสอนมาก่อนแต่ว่าเขาก็สอนในแบบที่ก็รู้ว่าโอเคเวแบบเนี้ยก็คือเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มานั่งจริงจังเหมือนอย่างวันนั้นหรือเปล่าหรือว่าก็ปกติก็สอนอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ปกติก็สอนอย่างนี้เพราะว่า ถึงวันนั้นจะสอนจริงจังแต่ว่ามันก็ไม่ได้อารมณ์จริงจังอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าคุยเรื่องจริงจังแต่ว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าครั้งไหนคือจริงจังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเป็นคนนี้เป็นคนพูดเรื่องจริงจังให้เป็นเรื่องเล่นซะ หรือไง
ครั้งนั้นเขาก็จริงจังนะคะแต่เหมือนพอถ้าเห็นได้จากในคลิปก็คือก็ขำขันกันอะไรอย่างนี้ตลกกัน
อืม อ่ะ พ่อจริงๆแล้วพ่อเป็นยังไงเท่าที่เรารู้จักมา <laughs> เมืองชัยกิตติเกษมเนี่ย
ก็ งงงมึนๆแต่ก็ตลกก
อืม
วนๆอะไรอย่างเงี้ย
กับตัวเรานะกับตัวเรานะไม่ใช่กับคนทั่วไปกับตัวเราเลยเนี่ย
ถ้าเอาตรงๆเลยเวลาตอนเย็นเวลาเจอกันไปรับหรือว่าไปไหนด้วยกันถ้าหนูกับพ่อแค่สองคนบนรถจะเงียบแล้วก็เปิดเพลงว่าไม่ค่อยคุยอะไรกันใช่ค่ะ
จริงป่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
แบบไม่ค่อยคุยอะไรกันเท่าไหร่เวลาไปรับกลับจากโรงเรียนก็อ่ะกินอะไรโอเคอร่อยไหมโอเคอิ่มอ้าวกลับส่งจบอะไรเงี้ยไม่
เออวันนี้เรียนยากไหมไม่มีถามไม่
ก็มีบ้างแต่คือก็จะเป็นประโยคที่แบบคุยกันน้อยเพราะเหมือนพ่อก็ไม่ได้เป็นคนพูดเยอะส่วนหนูก็ไม่ได้เป็นคนพูดเยอะพอมาอยู่ด้วยกันก็นั่งมองวิวคนนึงก็ขับ
น้อยครั้งไง เดี๋ยว หนูเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะ เฮ้ย
ใช่จริงๆอยู่ในห้องหนูก็เงียบแต่ว่าเวลาใครถามอะไรหนูก็ตอบอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูจะไม่ค่อยเป็นคนเปิดประเด็น
หนูพูดมากนะ อืม อืมคืออยากคุยแต่ว่าถ้าใครมีคนถามจะตอบใช่ไหมแล้วมีคนในคอมเมนต์ว่า
ใช่
เฮ้ยลูกสาวจกมันหน้าตาดีว่ะเฮ้ย คิดว่าตัวเองหน้าตาดีไหม
ก็ระดับหนึ่ง ได้แม่มาด้วยดีที่มีแม่มาช่วยเป็นส่วนผสมเพราะฉะนั้นก็เลยดีขึ้นมา
จริงๆแล้วเป็นคนยังไงเกรทเป็นคนยังไงตัวเกรทเองเนี่ย
หนูก็เป็นคนก็ใจเย็น น่าจะเป็นคนแบบคิดเยอะแบบอย่างเช่นพรุ่งนี้จะไปไหนอะไรยังไงก็จะชอบเตรียมไว้ก่อนเป็นขั้นเป็นตอน
ชุดเชิ้ต เตรียมชุดเตรียมอะไรอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหม
ใช่เตรียมของใส่กระเป๋าเตรียมทุกอย่างแบบตื่นเช้ามาอาบน้ำพร้อมไปอะไรเงี้ยหนูจะเป็นคนแบบคิดทุกอย่าง เยอะคิดเยอะแล้วก็แบบ
อืม
ก็ใจเย็นอะแบบ อืมใช่
มีเรื่องไหนที่ยังไม่ได้บอกพ่อไหมเออจกจกเดี๋ยวมึงฟังไว้อ่ะ
หนูก็คิดไม่ค่อยออกเหมือนกัน
<laughs> หรือว่าต้องแบบ มีเรื่องแต่ว่าอยากคุยเป็นส่วนตัวไม่ใช่เป็นคุยทางโซเชียลมีไหม
หนูคิดไม่ค่อยออกเลยเพราะว่า เวลาทำอะไรพ่อเขาก็รู้นะคะเพราะว่าหนูก็จะแบบแชร์ไปให้ดูหรือว่าแบบ
อืม อย่าไปเที่ยวไหนแชร์ถ่ายแต่บ้านถ่ายแต่อาหาร
ไม่แต่อันนั้นก็คือให้เห็น activity ไงตอนนั้นมัน ไม่อยากให้เห็นหน้าตอนนั้นไม่
เขาอยากรู้ว่าใครไปบ้างไปใครบ้างเนี่ย
อ๋อ <laughs> ก็ มันก็มีหลายๆอย่างที่แบบตอนนั้นเพื่อนก็ไม่ชอบให้ถ่าย ช่วงนั้น รุ่นหนูเป็นเหมือนกันทุกคนเลยยกกล้องขึ้นมาปุ๊บไม่อยากให้ถ่ายหน้าส่วนตัวหนูเองก็
ไม่สวยกลัวไม่สวยไง
ไม่อยากให้ถ่ายหน้าตัวเองมันก็เลยกลายเป็นจานอาหารแทนค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยากให้ถ่ายหน้ากันเลย
ซึ่งพ่อแม่เข้าใจว่าทำไม ปิดบังอะไรหรือเปล่ามันมองอีกมุมเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่ความจริงแล้วไม่มีอะไร
ต้องมีผู้ชายแน่นอนแล้วลูกถึงไม่กล้าส่งลูกมา
ถ้ามีอะไรก็บอกตลอดเพราะว่าเราก็ บอกดีกว่าจะได้สบายใจอย่างเงี้ยถ้าเรามาเก็บเป็นความลับพอเราไปมันก็เที่ยวไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีผลไหมที่พ่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำให้เราทำตัวลำบากต้องทำตัวให้ดีไม่ให้เสียชื่อพ่ออะไรมีไหมมีผลไหม
ไม่มีค่ะคือ ถ้าเราทำตัวเราดีมันก็ อยู่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะมันไม่ได้เกี่ยวคือคนอื่น
ไม่ได้ห่วงพ่อไม่เกี่ยวกับพ่อเลยพ่อดังทุกคนรู้จักพ่อเป็นใคร
มันก็เกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทำตัวดีเขารู้ว่าเราเป็นลูกเมืองชัยก็อ่ะโอเคสอนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเอาตรงๆการที่เราทำตัวดีหรือการที่พ่อกับแม่ต้องการให้เราทำตัวดีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาว่า
อืม อืม
เขาต้องการให้เราทำตัวดีต่อหน้าคนอื่นแต่มัน เราทำเราได้อะไรเงี้ยทำให้มันติดเป็นนิสัยมันก็คือสิ่งที่เขาต้องการก็คือทำให้เราเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฟังไว้ในจกฟังไว้ฟังไว้ลูกคิดเองนะเว้ย
ไม่มีผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองหลับหมดแล้วค่ะ
<laughs> หลับไปเลยนะฮะเนี่ย หลับเป็นเกลี้ยงนะครับเพราะวันนี้เรามาทำวัดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะมาทำบุญกันค่ะ
เรามา ลงรักปิดทองปิดแผ่นหน้ากัน ที่ผ่านมาชีวิต อะไรที่ดีใจที่สุด มีไหม
ดีใจที่สุด
มีไหมชีวิตของเราเนี่ย
อืม มันต้องมีแต่ว่าพอถามตอนนี้มันนึกไม่ออกแต่ว่าพออยู่ใน
ตอนนี้นึกไม่ออกใช่ไหม
moment นั้นมันดีใจมากเลย ก็อาจจะเป็น อะไรดี สอบคณิตผ่านแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับหนู
<laughs> พี่ผมว่าอยากให้น้องเกดเป็นพิธีกรในการรายการต่างๆเนี่ยชอบไหม จริงๆเราเป็นคนชอบ
ชอบค่ะ หนูเป็นคนชอบแต่ว่าหนูไม่เคยลองเพราะฉะนั้นถ้าถามหนูตอนนี้หนูอาจจะต้องแบบโอเคหนูทำได้แต่อาจจะต้องมีสคริปต์อะไรอย่างนี้ให้หนู บ้างเพราะว่าเอาตรงๆคือหนูไม่เคยลองแต่ว่าหนูอยากลองเพราะว่าไม่ลองก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองแล้วก็ต้องไปฝึกให้มันแบบชำนาญอะไรเงี้ยเราก็จะทำได้ไปเอง
อืม น้องเกดเนี่ยเล่น ดนตรีไทย ของวงระนาดได้ไหม
และนาดเล่นได้แต่ว่าไม่ถนัดเป็นทางเก็บอะไรเงี้ยค่ะจะถนัดเล่นแบบตีเพลินๆหวานๆไปเรื่อยๆขิมได้ค่ะ
ขิม กูเจิ้ง
กูเจิ้งได้
อะไรอีก ที่เล่นเป็น
ก็เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีเนี่ยน่าจะได้หมดเลยแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นฆ้องวงใหญ่แต่ว่าเครื่องสายเนี่ยหนูไม่ถนัดเลยค่ะเครื่องสายกับขลุ่ย
ซอเซอร์นี่ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนนิ้วสั้นค่ะ <laughs> แล้วพอเล่นแล้วมันไม่ถึง
<laughs> ไม่ได้
กีตาร์ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่
แต่ดนตรีไทยได้
ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลง
ชอบเต้น
ค่ะชอบเต้นแล้วก็ร้องเพลงไทยเดิมได้ด้วยเคยไปแข่งร้องเพลงไทยเดิมด้วยค่ะ
เฮ้ยจริงว่าเพลงอะไร
ตอนนั้น
เพลงอะไรจำได้ไหม
ลาวคำหอมอะค่ะน่าจะใช่
ไหนร้องให้ฟังหน่อยไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเคยประกวดร้องเพลงไทยเดิม สักหน่อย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 
ตอนนี้นั่ง
สักหน่อยดีๆ
หนึ่งสองสาม ยามเมื่อลม พัด หัวหน้า เอย ลมก็ อวน แต่กลิ่นเอ้ยมนทา ทอง โอ้ประมาณนี้ค่ะดูไม่ได้ฝึกนานมาก
<laughs> แล้วผลการประกวดเป็นไง
ก็เคยประกวดทั้งแบบวงนะคะก็คือเราร้องเหมือนกันแต่ว่ามีทางวงดนตรีของเราที่เล่นด้วยก็คือ
อืม
เราเป็นร้องแล้วก็มีวงเล่นก็คือเราได้
อืม
น่าจะเป็น อันดับสามแต่เหรียญเงินอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาจะให้เป็นลำดับว่าถ้าเราได้คะแนนเท่านี้เนี่ย
อ
เราก็จะได้เหรียญเงินแต่อยู่ที่ว่าคะแนนเท่านี้คือเราได้ลำดับเท่าไหร่อะไร
ืม อืมคือ
ร้องเดี่ยวก็เคยแต่ว่าก็เป็นเหรียญเงินเหมือนกันแต่ว่าน่าจะได้อันดับแบบอันดับมากกว่าอันนี้หนูไม่ค่อยแน่ใจเรื่องลำดับแต่ว่าเป็นเหรียญเงินทั้งคู่เลยค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ย่อยครับไม่ใช่ย่อยพ่อชอบต่อยพ่อเคยบอกกับลุงว่า ผมพยายามสอนลูกผมต่อยมวยแต่ลูกผมไม่เอาเลย ผมก็เลยบอกจกว่าจก ลูกก็ชอบเต้นเพราะเพื่อนน่ะเต้นได้แต่ถ้าลูกต่อยมวยเนี่ยเพื่อนคนไหนจะมาเพื่อนผู้หญิงนะใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เพื่อนผู้หญิงจะมาต่อยมวยด้วยไม่มีใช่ไหมบอกพ่อเลย
ใช่
บอกพ่อด้วยปากเองเลยว่าทำไมหนูไม่ชอบต่อยมวย
เพราะจริงๆหนูอยากหนูเป็นคนที่ เวลาเหนื่อยแล้วมันจะแบบว่า เล่นกับเหนื่อยกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเต้นอ่ะเหมือนมันมีเพลงเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วเวลาพอเต้นแล้วมันได้เพลงแล้วเวลาเราเต้นไปเรื่อยๆแล้วเราเต้นได้แล้วเราเห็นตัวเองในกระจกได้
อืม
สุดท้ายเราได้ขึ้นไปแข่งเราได้แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูคลิปเราเองมันแบบรู้สึกดีตอนนั้นมากกว่าแต่ถ้าต่อยมวยอ่ะต่อยแล้วแบบสภาพมันแบบเออเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาดูมัน
อืม สภาพตัวเองที่ไปต่อยบนเวทีก็ไม่ไหวแน่นอนจะไปแข่งต่อยมวยกับเขา
ใช่ใช่ใช่ ให้ต่อยเล่นๆอย่างเงี้ยได้แต่พอไปลองต่อยจริงๆหนูนับถือมากเลยที่พ่อแบบโอ้โหต่อยกระสอบทรายเป็นวันๆแล้วแสนแสนหมื่นหมื่นครั้งก็คือหนูต่อยอยู่5 ครั้งแข้งหนูช้ำทั้งอาทิตย์เลยค่ะหนูก็งงว่าโอ้โหพ่อทำได้ไง
เออ
อืม
เคลียร์นะจบ
อืม
ลูกบอกแล้วว่า แข้งช้ำผู้หญิงแข้งช้ำอะมันไม่สวยใช่ไหมเออไปแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าพอเล่นแล้วมันก็สุขภาพดีแล้วก็เล่นแต่พอเหมาะอะไรอย่างนี้
คือเล่นเป็นงานเป็นการเอาจริงเอาจังเกินไปไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเป็นผู้หญิงไหล่กล้ามโต
ไม่ไหวค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็แข้งบวมอย่างเงี้ยโอ้ยน่าเกลียดตายตายหน้าตาก็ดีทำไมแข้งน่าเกลียดไม่เอาใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคสุดท้ายอยากบอกพ่อไปจากใจจากใจ
จากใจก็
จากใจอยากบอกพ่อไปเพราะตอนนี้พ่อกำลังทำงานให้ประชาชนอยู่ถูกไหม ใจถึงพึ่งได้ใช่ไหม ทำให้พ่อไม่มีเวลาอยู่กับเราส่วนหนึ่งเพราะพ่อต้องใช้เวลาไป
อ่าใช่
ช่วยประชาชน อยากจะบอกพ่อว่าไง
ก็ จริงๆก็ชอบส่งสติกเกอร์ไปในไลน์นะคะว่าแบบสู้ๆอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้นะคือก็บอกตามนั้นนะคะว่าแบบสู้ๆเพราะว่าการทำงานเพื่อประชาชนหนูก็รู้ว่ามันก็เหนื่อยแล้วก็บางทีเราไม่ค่อยได้คุยกันอย่างหนูจะชอบพูดกับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยพ่อไม่เคยมาดูแข่งสักครั้งเลยนะหรือแบบงานเต้นที่โรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นทางฝั่งคุณแม่มากกว่าแบบ
อืม
หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นคนเข้าใจพ่อหรือว่ามันชินก็ไม่รู้แต่แบบพอหนูโตมาหนูก็มาคิดโอเคมันก็ เหมือนเราก็เข้าใจเขาว่าโอเคเขาก็ทำงานส่วนเขาก็แบบ ก็เขาก็ไม่ได้ละเลยแต่เขาก็ยังแบบอ่ะงานนี้เป็นยังไงเหมือนเขาก็ยังมา recheck ว่าแบบเหมือนเขาก็รับรู้อะว่าโอเคเราไปทำงานนู้นนี้นั้นมามันก็ไม่ได้ ห่างเหินกันไปแบบนั้นมันก็เลยหนูไม่ได้มี เขาก็ ยังไงไม่ได้มีอะไรที่แบบจะต้องบอกเป็นพิเศษเพราะว่า ก็น่าจะอย่างที่ ลูกๆทุกคนอยากบอกก็คือโอเคก็รักพ่อแล้วก็เป็นกำลังใจคอยเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าหนูก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เป็นกำลังใจให้เขาได้
นางฟ้าพ่อเรียกว่าไงบ่อย
โอ้ยพ่อไม่ได้เรียกนางฟ้าค่ะเรียกหมามุ้ย
หนูเป็นนางฟ้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยลูกเป็นนางฟ้าของพ่อไม่เหรอประมาณนี้เปล่า
เขาชอบไอ้หมามุ้ยไอ้แสบอะไรเงี้ยเขามาแนวแบบลุยๆเขาอยากให้หนูออกตอนบอกแล้วว่าเขาอยากให้หนูต่อยมวยเขาก็เลยแบบ
<laughs> อ๋อ
เขาไม่ชอบเขาชอบให้หนูใส่กางเกง
อ่านย้อนไป มันน่าน้อยใจนะคนอื่นพ่อแม่เขามานั่งดูลูกกันแต่เราเนี่ยพ่อไม่มาตอนนั้น สมัยตอนที่ยังไม่เข้าใจพ่อเนี่ยเราน้อยใจไหม
คือหนูว่าไม่เคยมี feeling น้อยใจกับคุณพ่อหรือคุณแม่เลยเพราะว่าอาจจะถ้าตอนนั้นมันยังเด็กเด็กเกินกว่าเราจะมานั่งน้อยใจอะไรเงี้ยแต่พอมันข้ามจุดนั้นมามันก็กลายเป็นจุดที่ชินแล้วก็เข้าใจมันก็เลยไม่เคยมี
อืม
moment มานั่งน้อยใจอ่ะเพราะว่า คือถ้าหนูจะน้อยใจมันคงน้อยใจแบบเวลาเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเราเลยอย่างเงี้ยอันนั้นถึงจะน้อยใจแต่อันนี้คือเขาก็ยังรับรู้ว่าโอเคไปนะแต่แบบโอเคเขาไม่ว่างอะไรเงี้ยคุณหนูก็
อืม
อย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนคิดเยอะเพราะฉะนั้นหนูก็จะมีถ้าเขามีเหตุผลอะไรเงี้ยเราก็
อืม
มันไม่มีเรื่องที่ต้องมาน้อยใจถ้าเขาจะไม่ไปอะไรอย่างนี้
เพราะเราก็รู้เขาต้องทำงานใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างน้อยเราส่งคลิปเราไปปุ๊บพ่อก็มีคอมเมนต์กลับมาใช่ไหมไม่ใช่ส่งไปแล้วหายส่งไปแล้วหายก็ยัง
ใช่ใช่
อันนี้หนูร้องเพลงควรจะให้พ่อวันนี้หรือว่าเขาจะมีคอมเมนต์แต่ว่า
มี
อ้อมๆเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีการตรงๆ
ค่ะ ค่ะ
ตามสไตล์เขา
เหมือนเขาก็ไม่เอาตรงๆเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องที่หนูชอบด้วยอย่างเช่นร้องเพลงเงี้ยเขาก็ฟังเป็นอะรู้ว่าไหนเพราะไม่เพราะแต่ว่า
เฮ้ยมันร้องเพลงเป็นนะ ท้าร้องเพลงพ่อชอบร้องดิถามตัวเองเลย
ถามตัวเองว่าบ้าหรือเปล่า <laughs> แล้วก็หลวงพ่อคูณค่ะชอบร้องมากเลย ฟังจน
ใช่ไหม
ใช่
เคยพ่อเคยร้องเพลงกล่อมตอนเด็กๆไหมเออ
โอ้ถ้าเรื่องเพลงกล่อม
เวลาเรานอนตอนเด็กๆมันต้องมีเพลงกล่อมเพลงกล่อมเด็กอะหรือไม่มีเลย
ไม่มีถ้าพ่อไม่มีเลยค่ะมีแต่อากง <laughs> เป็นภาษาจีนที่
เออกงร้องอะกงร้องไง จำได้ไหมจำได้ไหมเออ
อะไร กอมตีกอมเหล่าเตียตาปูปูอะไรก็ไม่รู้หนูก็งงภาษาจีนแต่ว่าหนูเห็นหลายๆบ้านที่พอเขาพูดถึงเรื่องเพลงกล่อมก็จะร้องเพลงนี้ขึ้นมาเหมือนกันหนูก็เลยคิดว่าโอเคเพลงนี้มันน่าจะ หลายๆบ้านใช้ในการกล่อมลูกหลาน นี่ไงหลับแล้ว
เออ
หลับจริง
กล่อมอะไรกล่อมจิกก้มเลย
หนูฟังไม่รู้เรื่องอะแต่จำได้อย่างเดียวคืออากงร้องกล่อมแต่เราไม่หลับนะเราเอาหมอนข้างขึ้นมาแกว่งแล้วก็ขำที่อากงร้องตลก ใช่ไหมใช่ไหมแฟรงกี้
โอ้เขาขู่มันขู่เว้ยเฮ้ยมันขู่เว้ยเฮ้ย
ไม่ให้เห็นเดี๋ยวภาพลักษณ์เสีย
เฮ้ยมันขู่เว้ย <laughs> โอเคหวังว่าคงได้ดูคลิปน้องเกรซทำอะไรบางอย่างที่เป็นพิธีกร เพราะมีคนคอมเมนต์มาว่าอยากดูลูกสาวเมืองชัย
ได้เลยค่ะสามารถเรียกใช้งานได้
นะ ไม่ทำเองดิทำเองก่อน
อ๋อ ได้หมดเลยทำตอนนี้ทำได้ทุกอย่าง
<laughs> พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้ว
ถามใช่ ถามอะไรตอบได้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันได้เองถ้าไม่ได้ก็มันได้อยู่อย่างนั้น
โอเค ครั้งมันก่อนมันขู่มันขู่มันขู่ เอาเงียบแล้วเมื่อกี้ขู่